สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆ ผมขอฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจ น่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้นะคะ เรากำลังพูดถึง PepsiCo ค่ะ แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆเลย มีสินค้าเยอะแยะไปหมดเลย ตั้งแต่เครื่องดื่มขนมขบเคี้ยว วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ผลประกอบการล่าสุดไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เบื้องหลังตัวเลขที่ประกาศออกมา มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามีข้อมูลหลายมุมเลยนะคะ ทั้งรายงานจากบริษัทโดยตรงเลย ความเห็นจากนักวิเคราะห์หลายเจ้า แล้วก็มีเอ่อบทถอดเทปการประชุมตอบคำถามนักลงทุนด้วย อันนี้น่าสนใจมาก ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองข้อมูลพวกนี้ล่ะค่ะ มาดูกันว่าประเด็นสำคัญจริง ๆ คืออะไร ทั้งตัวเลขกลยุทธ์ แล้วก็ความหมายต่ออนาคตของยักษ์ใหญ่ ซี พี จี รายนี้ค่ะ
ครับผม จากที่ดูข้อมูลทั้งหมดมาเนี่ย ดูเหมือนว่าภาพรวมมันมีทั้งเอ่อสัญญาณบวก แล้วก็เรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ คือตัวเลขหลักๆ อาจจะออกมาดูดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับ แต่พอเราไปเจาะลงลงไปเนี่ย ก็จะเห็นความท้าทายบางอย่างซ่อนอยู่ แล้วที่สำคัญเลย ดูเหมือน PepsiCo กำลังอืมอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวเราค่อยๆ มาแกะรายละเอียดกันดูครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย เอาตัวเลขที่เขาประกาศออกมาตอนแรกที่แบบฮือฮากันก่อนเลยนะคะ กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส เนี่ยทำได้ สองจุดสองเก้า ดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ สองจุดสองหก ดอลลาร์ ส่วนรายได้ก็ ยี่สิบสามจุดเก้าสี่ พันล้าน ก็สูงกว่าคาดที่ ยี่สิบสามจุดแปดหก พันล้านนิดหน่อย พอข่าวออกหุ้นก็ขึ้นเลยนะคะ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ก่อนตลาดเปิดด้วยซ้ำ ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมคะ เหมือนเป็นไตรมาสที่เยี่ยมยอดเลย
ใช่ครับ ตัวเลขพาดหัวแบบนี้มันก็สร้างความรู้สึกบวกได้ในตอนแรก แต่ว่าถ้าเราดูละเอียดขึ้นนะครับ มันจะซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย อย่างแรกเลยเนี่ยกำไรต่อหุ้นหลักหรือ Core อี พี เอส ที่เขาปรับผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วลดลง สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเทียบกับปีก่อน ส่วนกำไรต่อหุ้นตามที่รายงานเลย หรือ reported อี พี เอส ที่เห็นในงบจริงๆอะครับ คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์
อ้าวเหรอคะ
ครับ ซึ่งอันนี้ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์บางส่วนคาดไว้ แล้วก็ลดลงจากปีก่อนหน้าค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อค่ะ แล้วทำไมมันต่างกันขนาดนั้นล่ะคะ ตัว core กับ reported เนี่ย
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนครับ ที่มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่ก็มีปัจจัยอื่นด้วย ทั้งเรื่องต้นทุนวัตถุดิบบางตัวที่สูงขึ้น ซึ่งในรายงานเขาก็มีพูดถึงผลกระทบจากภาษีศุลกากรบางอย่างด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีการบันทึกค่าด้อยสินทรัพย์เข้ามาในไตรมาสนี้อีก
อ๋อ มีหลายปัจจัยเลย
ครับ ส่วนตัวเลขการเติบโตของรายได้แบบออร์แกนิก ที่เราดูเฉพาะธุรกิจเดิม ไม่นับพวกอัตราแลกเปลี่ยนหรือการซื้อขายกิจการ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ ถือว่าค่อนข้างนิ่ง ๆ ไม่ได้หวือหวามากนัก
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าตลาดทั่วไปอาจจะมองแค่ เฮ้ย ตัวเลขดีกว่าคาด แต่พอคนตามละเอียดละเอียดหน่อยหรือนักวิเคราะห์ เขาก็จะเห็นรายละเอียดพวกนี้ ทั้งเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ต้นทุน แล้วปฏิกิริยาตลาดหลังจากนั้นล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพราะเห็นราคาหุ้นล่าสุดก็ขยับขึ้นมาแถวๆ ร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์แล้ว ตอนนี้นักวิเคราะห์เขามองหุ้นตัวนี้ยังไงคะ ความเห็นโดยรวมเป็นแบบไหน เห็นว่ามีตั้งแต่ถือหรือโฮไปจนถึงเป้าหมายราคาที่ต่างกันเยอะเลย ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ถึง ร้อยเจ็ดสิบ แน่
ถูกต้องครับ ตลาดมักจะตอบสนองเร็วกับข่าวพาดหัว แต่พอข้อมูลเริ่มย่อยมากขึ้น มุมมองก็อาจจะปรับไปบ้าง การที่หุ้นยังขยับขึ้นมาได้เนี่ย ก็อาจจะสะท้อนความเชื่อมั่นในระยะยาว หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ในตลาดเข้ามาด้วยนะครับสำหรับมุมมองนักวิเคราะห์ อย่างแพลตฟอร์ม Investing Bro เนี่ยเขาให้คะแนนสถานะการเงิน PepsiCo ว่าดีเลยนะครับ เกิด แล้วก็ประเมินว่ามูลค่าหุ้น อาจจะยังอืม ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนิดหน่อย slightly undervalued อะนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจุดแข็งสำคัญมาก ๆ ที่เขามักจะพูดถึงกันเสมอก็คือ ประวัติการเพิ่มเงินปันผลครับ ที่ทำต่อเนื่องมา ห้าสิบสอง ปีแล้ว
โห ห้าสิบสอง ปี
ครับ อันนี้มันเหมือนเป็นเครื่องการันตีความมั่นคง ความสามารถในการสร้างเงินสดได้สม่ำเสมอเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เรื่องปันผลนี่เป็นจุดแข็งจริง ๆ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกผลงานในแต่ละส่วนธุรกิจกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากตลาดใหญ่สุดอเมริกาเหนือ เขาแบ่งเป็นเครื่องดื่ม พี บี เอ็น เอ กับอาหาร พี เอฟ เอ็น เอ ใช่ไหมคะ เอาฝั่งเครื่องดื่ม พี บี เอ็น เอ ก่อน โตแบบออร์แกนิก สองเปอร์เซ็นต์มีอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักๆ คะ
ครับ ฝั่งเครื่องดื่มอเมริกาเหนือเนี่ยที่น่าสนใจคือมันโตมาจากหลาย ๆ ส่วนผสมกันนะครับ ไม่ใช่แค่แบรนด์หลักอย่างเดียว ตัว Pepsi Zero Sugar ยังไปได้ดีครับ โตเป็นเลข สอง หลักเลย
ยังแรงอยู่
ใช่ครับ ส่วน Mountain Dew เนี่ยมีตัวช่วยสำคัญเลยคือรสชาติพิเศษเฉพาะช่วง Baja Blast อันนี้ฮิตถล่มทลายมาก ยอดขายปลีกใกล้จะแตะ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แล้ว
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น พวกเครื่องดื่มกลุ่มให้ความสดชื่นเชิงฟังก์ชัน Functional Hydration อย่าง Propel เนี่ย ก็โตดีมาก ใกล้จะแตะ หนึ่งพัน ล้านเหมือนกัน
อืม แสดงว่าเทรนด์สุขภาพยังมาแรงจริง ๆ
ชัดเจนเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญการเข้าซื้อกิจการ Poppi ที่เป็นเครื่องดื่มโซดายุคใหม่ เน้นสุขภาพหน่อยๆ เนี่ย ก็ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีกับธุรกิจเดิมมากครับ
ยอดขายตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้ทะลุ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ไปแล้ว โตกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้าเลย
การซื้อ Poppi นี่ดูเป็นการเดินเกมที่ถูกจังหวะมากเลยนะคะ แล้วเรื่องเครื่องดื่มชูกำลังล่ะคะ เห็นว่ามีการปรับโครงสร้างตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ มีการปรับพอร์ตตรงนี้เหมือนกัน คือตอนนี้ PepsiCo เขาเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้จัดจำหน่ายหลักให้กับเซลเซียสครับ หลังจากที่โอนแบรนด์ Rockstar ให้เซลเซียสไปตามดีลก่อนหน้า และก็ยังจัดจำหน่าย Alani Nu ด้วย ก็ทำให้โฟกัสชัดเจนขึ้นในฐานะผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ในตลาดนี้ไปเลย นอกจากนั้นพวกช่องทางขายนอกบ้าน อย่างร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้ ก็ฟื้นตัวแล้วก็โตได้ดีครับ ประมาณกลางๆ หลักเดียว mid single digit ส่วนเรื่องอัตรากำไร แม้ว่าจะโดนผลกระทบจากภาษีศุลกากรที่ว่าไป แต่ผู้บริหารเขาก็คาดว่าจะค่อยๆ ดีขึ้นในไตรมาสต่อๆ ไปครับ
ฟังดูฝั่งเครื่องดื่มนี้มีนวัตกรรม มีการปรับตัวที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ ทีนี้หันมาดูฝั่งอาหารบ้าง พี เอฟ เอ็น เอ ในอเมริกาเหนือเนี่ย ในบทถอดเทปเห็นเขาพูดถึงแรงกดดันด้านปริมาณขาย อันนี้มันสะท้อนภาพที่ต่างจากฝั่งเครื่องดื่มไหมคะ หรือว่ามีปัจจัยอะไรเกิดขึ้นเฉพาะตัวหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ฝั่งอาหาร พี เอฟ เอ็น เอ เนี่ยเผชิญกับปริมาณขายที่อ่อนตัวลงจริง ๆ ครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ มีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือเขาปรับกลยุทธ์เรื่องโปรโมชั่นครับ คือลดการทำโปรแบบลดราคาหนัก ๆ ลง แล้วหันไปเน้นเรื่องความคุ้มค่าในชีวิตประจำวัน หรือ everyday value มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะกระทบยอดขายเชิงปริมาณในระยะสั้นได้
อ๋อ คือไม่ได้เน้นลดแลกแจกแถมเหมือนเดิม
ประมาณนั้นครับ อย่างที่ สอง คือการเปรียบเทียบกับฐานที่สูงในปีก่อน ซึ่งตอนนั้นมันมีปัจจัยเรื่องการเรียกคืนสินค้าบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ถึงแม้ปริมาณจะลดลงนะครับ ข่าวดีก็คือ อัตรากำไรขั้นต้นหลัก หรือ core gross margin เนี่ยกลับมีแนวโน้มดีขึ้นครับ
อ้าวอัตรากำไรดีขึ้นเหรอคะ ทั้งๆที่ปริมาณขายลดลง แสดงว่าเขาคุมต้นทุนได้ดีขึ้น หรือว่าปรับส่วนผสมสินค้าที่ขายได้ดี
ขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และอีกส่วนที่สำคัญเลยก็คือ การเติบโตของกลุ่มสินค้าที่มันตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ครับ กลุ่มขนมขบเคี้ยวทางเลือกเพื่อสุขภาพ ที่เขาเรียกว่า permissible snacks นะครับ คือขนมที่กินแล้วรู้สึกผิดน้อยลงหน่อย
อ๋อ ค่ะ เข้าใจค่ะ
อย่าง Sun Chips เนี่ย ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มนี้ไปแล้วนะครับ และพวกแบรนด์ในกลุ่ม Simply กับ Quaker Rice Cakes ก็โตเลข สอง หลักเลย นอกจากนี้พวกแบรนด์ที่เน้นความคุ้มค่าอย่าง Chester's หรือ Sanditas ก็ยังไปได้ดีอยู่ครับ ก็สะท้อนว่าคนยังมองหาทางเลือกหลากหลาย แต่จุดสำคัญไม่แพ้กันเลย คือการที่เขาเอาจริงเอาจังกับการลดต้นทุนมากๆครับ
ลดอะไรบ้างคะ
มีการปรับลดพนักงานในส่วน Frito-Lay สหรัฐไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปีนะครับ มีการปิดโรงงานไป สอง แห่ง แล้วก็ลดความซับซ้อนด้วยการลดจำนวน เอส เค ยู
เอส เค ยู คือรหัสสินค้าหรือประเภทสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเภทรายการสินค้าที่มันแตกต่างกันนะครับ ลดลงไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย มาตรการพวกนี้ส่งผลให้ระดับการบริการลูกค้าหรือ Service Levels เนี่ยดีขึ้นชัดเจนเลยครับ ใน คิว แอนด์ เอ เขาพูดถึงตัวเลขแบบ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห การลดต้นทุนจริงจังขนาดนี้ ดูจะเป็นส่วนสำคัญของกลยุทธ์ใหญ่ที่เขาวางไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราคงได้กลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อ แต่ก่อนอื่นขอไปดูผลงานนอกอเมริกาเหนือกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่ายังเป็นดาวเด่นอยู่เลย เติบโตต่อเนื่องมาหลายไตรมาสแล้ว ไตรมาสนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ตลาดต่างประเทศยังคงแข็งแกร่งจริง ๆ ครับ โตระดับกลางถึงสูงหลักเดียว มา สิบแปด ไตรมาสติดกันแล้ว
สิบแปด ไตรมาส
ครับ ไตรมาสล่าสุดนี้รายได้ออร์แกนิกโต สี่เปอร์เซ็นต์โดยมีกลุ่มเครื่องดื่มเป็นหัวหอกเลยครับ โตถึง หกเปอร์เซ็นต์มีผลงานเด่น ๆ ในหลายตลาดมากครับ ทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นบราซิล อาร์เจนตินา อังกฤษ ฝรั่งเศส อียิปต์ ตุรกี ซาอุ จีน ออสเตรเลีย โดยเฉพาะพวกเครื่องดื่มเพปซี่สูตรไม่มีน้ำตาล Zero Sugar เนี่ยทำผลงานได้เยี่ยมมาก อย่างในอังกฤษนี่ครองส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งไปแล้วครับ โก อินเดีย เยอรมนี เวียดนาม แต่ประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ของตลาดต่างประเทศคือ กำไรโตเร็วกว่ารายได้ครับ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจ
ครับ กำไรจากการดำเนินงานหลักแบบไม่รวมผลกระทบอัตราแลกเปลี่ยน Core Constant Currency Operating Profit เนี่ยโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญคืออัตรากำไรในตลาดต่างประเทศโดยรวมเนี่ยมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งบริษัทด้วยซ้ำครับ
แปลว่าช่วยดึงภาพรวมขึ้นได้เยอะเลยสิคะ
ใช่เลยครับ หมายความว่าตลาดต่างประเทศเป็นตัวช่วยพยุงผลกำไรโดยรวมของ PepsiCo ได้ดีมาก ถึงแม้ว่า ซี อี โอ จะยอมรับนะครับว่ามีผลกระทบจากสภาพอากาศบ้างในยุโรปช่วงหน้าร้อน แต่เขาไปเห็นสัญญาณฟื้นตัวแข็งแกร่งแล้วในเดือนกันยายน
ภาพรวมดูเหมือนว่าตลาดต่างประเทศยังเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญจริง ๆ นะคะ ทีนี้มาถึงภาพใหญ่ที่ ซี อี โอ คุณรามอนลากวาตาพูดถึงบ่อยๆ เรื่องการพยายามกลับไปสู่อัลกอริทึมการเติบโตระยะยาว Long Term Growth Algorithm ของบริษัทให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ เขาจะทำได้ยังไงบ้างคะ ดูเหมือนมีแผนหลักๆ อยู่ สอง ด้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นกลยุทธ์ สอง ด้านที่ชัดเจนมากครับ ด้านแรกเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนพอร์ตโฟลิโอหรือ Portfolio Transformation ซึ่งอันนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ หัวใจสำคัญคือ หนึ่ง. การยกเครื่องแบรนด์หลัก Iconic Brand Reinvention อันนี้คือปรับโฉมใหญ่เลยครับ แบรนด์สำคัญสำคัญอย่าง Lay's Tostitos Gatorade เน้นไปที่ฉลากสะอาด Cleaner Labels มากขึ้น เช่น ตัดสารปรุงแต่งเทียมออกไป หรือเปลี่ยนไปใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น อย่างน้ำมันมะกอก น้ำมันอะโวคาโด
อืม อันนี้ชัดเจนว่าตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพเลยนะคะ
ใช่ครับ สอง คือการบุกตลาดเติบโตสูง entering high growth spaces อันนี้ก็รุกหนักเลยโดยเฉพาะเรื่องโปรตีน เราเห็นสินค้าใหม่เยอะมากตั้งแต่ Doritos Protein Quaker ที่เน้นโปรตีน การรีแบรนด์ Muscle Milk หรือแม้แต่ Propel สูตรใหม่ที่เขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับคนที่ใช้ยา จี แอล พี วัน ด้วย
อ๋อ กลุ่มยาเบาหวานที่ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลุ่มนั้นเลย นอกจากโปรตีนก็ยังให้ความสำคัญกับไฟเบอร์มากขึ้นด้วยนะ ซี อี โอ ถึงก็บอกว่าอาจจะเป็นโปรตีนตัวต่อไปเลย
โห ไฟเบอร์เนี่ยนะคะ
ครับ แล้วก็พวกเครื่องดื่มเชิงฟังก์ชันอื่นๆ เช่นพวกที่มี prebiotics หรือ Gatorade สูตรน้ำตาลน้อย สาม คือการต่อยอดจากการซื้อกิจการ integrating acquisitions ก็คือเอาแบรนด์ที่ซื้อมาใหม่ อย่าง Poppi โซดายุคใหม่ กับ C เอขนมทางเลือกสุขภาพเนี่ย มาต่อยอดขยายการเติบโต เจาะตลาดเฉพาะกลุ่มที่กำลังมาแรงครับ
โห ฟังดูเป็นการปรับทัพสินค้าครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ทั้งปรับของเก่าให้ดีขึ้น เพิ่มของใหม่ที่กำลังฮิต แล้วกลยุทธ์ด้านที่สองล่ะคะ ที่บอกว่าเกี่ยวกับการลดต้นทุน
ใช่ครับ ด้านที่ สอง คือการปรับปรุงโครงสร้างต้นทุนให้ทันสมัย หรือ structural cost modernization คำว่าทันสมัยนี่สำคัญนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ลดค่าใช้จ่ายแบบเดิมๆ แต่เป็นการคิดใหม่ทำใหม่ในกระบวนการทำงานเลย
ทำยังไงบ้างคะ
ก็เช่น การนำระบบอัตโนมัติมาใช้มากขึ้นในโรงงานในคลังสินค้า การใช้ศูนย์กลางระดับโลกสำหรับบริการที่ใช้ร่วมกัน หรือ Global Shared Services พวกงานการเงิน งาน ไอ ที เพื่อลดความซ้ำซ้อน เพิ่มประสิทธิภาพ และก็เรื่องลดความซับซ้อนอย่างที่คุยกันไป คือลดจำนวน เอส เค ยู ลงเรื่อยๆ ทำให้ผลิตง่าย จัดสต็อกง่าย ขนส่งง่ายขึ้น
ที่บอกว่าลดไปเยอะแล้วในอเมริกาเหนือ
ใช่ครับ เครื่องดื่มลดไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง อาหารก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ผ่านมา และก็มีการนำ เอ ไอ การวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง หรือ Advanced Analytics มาใช้มากขึ้นด้วย ตั้งแต่พยากรณ์ยอดขาย วางแผนผลิตขนส่ง ไปจนถึงทำการตลาดแบบเจาะจงกลุ่ม และก็มีทดลองโมเดลการทำงานใหม่ๆด้วยครับ อย่างแนวคิด One North America
อันนี้คืออะไรคะ
คือการรวมศูนย์การกระจายสินค้าระหว่างธุรกิจอาหารกับเครื่องดื่มในอเมริกาเหนือเลยครับ ตอนนี้เริ่มทดลองแล้วในเท็กซัส เป้าหมายสูงสุดของด้านนี้ก็คือ เพื่อปลดล็อกทรัพยากร ปลดล็อกเงินทุน เพื่อเอาไปลงทุนในนวัตกรรมในการเติบโตด้านแรกเมื่อกี้นี้แหละครับ แล้วก็เพื่อขยายอัตรากำไรให้สูงขึ้นด้วย ซึ่ง ซี อี โอ เน้นมากว่าต้องทำเร่งด่วนเลย
สรุปง่ายๆก็คือ สูตรสำเร็จที่เพปซิโควางไว้ คือสินค้าใหม่ บวกกับการดำเนินงานที่คล่องตัวขึ้น ก็น่าจะเท่ากับการเติบโตที่แข็งแกร่งขึ้นในอนาคต และแบบนี้เป้าหมายทางการเงินสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งปี เขายังยืนยันตามเดิมไหมคะ
ใช่ครับ บริษัทยังคงยืนยันตามคาดการณ์เดิมนะครับสำหรับทั้งปี สองพัน ยี่สิบห้า คือคาดว่ารายได้ออร์แกนิกจะโตในระดับต่ำๆ หลักเดียว low single digit แล้วก็กำไรต่อหุ้นหลักแบบไม่รวมผลกระทบอัตราแลกเปลี่ยน หรือ core constant currency E P S เนี่ย จะทรงตัวเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้เขาก็ยังมุ่งมั่นจะคืนผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น รวมประมาณ แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์ในปีนี้ ทั้งปันผล ทั้งซื้อหุ้นคืน
อืมก็สอดคล้องกันกันดีนะคะ คือปีนี้อาจจะดูเหมือนประคองตัว แต่เบื้องหลังคือเตรียมการใหญ่เพื่อเร่งเครื่องปี สองพันยี่สิบหก
ใช่เลยครับ ภาพเป็นแบบนั้นเลย
ฟังดูเป็นแผนที่รอบด้านแล้วก็ดูทะเยอทะยานดีนะคะ แต่แน่นอนว่าโลกธุรกิจมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มีความท้าทายหรือความเสี่ยงอะไรบ้างไหมคะ ที่อาจจะทำให้แผนนี้สะดุดได้ ข้อมูลที่เรามีพูดถึงประเด็นนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ความเสี่ยงก็มีทั้งแบบที่ควบคุมยาก แล้วก็แบบที่พอจะบริหารจัดการได้นะครับ กลุ่มแรกก็เป็นความเสี่ยงทั่วๆไป เช่น ปัญหา supply chain ที่ไม่คาดฝัน การแข่งขันที่รุนแรงในตลาด หรือตลาดบางแห่งเริ่มอิ่มตัวแล้ว แต่กลุ่มที่น่าจับตามองเป็นพิเศษตอนนี้เลยคือแรงกดดันจากภาวะเศรษฐกิจมหภาคครับ คุณลากัวต้าเองก็ยอมรับในการประชุมนะครับว่าผู้บริโภคตอนนี้ stressed globally แล้วก็กำลัง making very choiceful decisions
ความเครียดของผู้บริโภคอันนี้กระทบโดยตรงเลยสิคะ แบบนี้กลยุทธ์ด้านราคาความคุ้มค่าก็ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก
สำคัญมาก ๆ ครับ เรื่องความสามารถในการจ่ายหรือ affordability เนี่ยกลายเป็นหัวใจสำคัญเลย มันอธิบายได้ครับว่าทำไมแบรนด์ที่เน้นความคุ้มค่า ถึงยังทำผลงานได้ดี แล้วทำไมบริษัทถึงให้ความสำคัญกับการออกแบบโครงสร้างราคา และขนาดบรรจุภัณฑ์หรือ price pack architecture ที่หลากหลาย เพื่อให้มีสินค้าที่มันตอบโจทย์กำลังซื้อของผู้บริโภคในทุกระดับได้
เข้าใจค่ะ
นอกจากนี้ความซับซ้อนของตลาดต่างประเทศก็ยังเป็นความท้าทายเสมอ ทั้งเรื่องกฎระเบียบ วัฒนธรรมเศรษฐกิจที่มันต่างกันไปในแต่ละที่
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจใน คิว แอนด์ เอ ค่ะ คือการพูดถึงนักลงทุนเชิงเคลื่อนไหว หรือ activist investor อย่างกองทุน Elliott Management เรื่องนี้มีนัยยะอะไรไหมคะ มีความขัดแย้งหรือแรงกดดันอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
ครับ เรื่องนี้ ซี อี โอ ของ PepsiCo ก็อธิบายไว้อย่างระมัดระวังนะครับ เขาบอกว่าการพูดคุยกับ Elliott ซึ่ง Elliott ก็เป็นกองทุนที่มักจะเข้าไปซื้อหุ้นบริษัทเป้าหมาย แล้วก็ใช้สิทธิผู้ถือหุ้นกดดันหรือเสนอแนะให้ผู้บริหารเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อปลดล็อกมูลค่าหุ้นนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าการพูดคุยเป็นไปในลักษณะที่สร้างสรรค์ constructive แล้วก็ร่วมมือกัน collaborative โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผู้ถือหุ้นทุกคน ดูเหมือนว่าข้อเสนอแนะส่วนใหญ่ของ Elliott ก็จะสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ PepsiCo กำลังทำอยู่แล้วนะครับ เช่น เรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพ เรื่องอัตรากำไร
อ๋อ ก็ไปในทิศทางเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าการมีนักลงทุนแบบนี้เข้ามาจับตามองเนี่ย มันก็ย่อมเป็นการเพิ่มความรู้สึกเร่งด่วน หรือ sense of urgency ให้กับทีมบริหาร ว่าต้องเร่งทำตามแผนให้เห็นผลเร็วขึ้น
เข้าใจเลยค่ะ เป็นเหมือนแรงกระตุ้นเพิ่มเติมให้ต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตลาดนั่นเอง สรุปแล้วนะคะ ถ้ามองภาพรวมทั้งหมด ผลประกอบการไตรมาส สาม ของ PepsiCo เนี่ยอาจจะดูดีกว่าคาดในบรรทัดแรก ๆ แต่เรื่องราวที่สำคัญจริง ๆ ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง ทั้งการยกเครื่องแบรนด์ไปสู่ฉลากสะอาด การบุกตลาดสุขภาพ ตลาดฟังก์ชัน การยกเครื่องโครงสร้างต้นทุน แล้วก็การนำเทคโนโลยีมาใช้ขับเคลื่อนธุรกิจ
ถูกต้องเลยครับ คือพวกเขากำลังนำทางบริษัทฝ่าฟันสภาพแวดล้อมที่ท้าทายนะครับ ผู้บริโภคก็อ่อนไหวเรื่องราคามากขึ้น เขาก็พยายามสร้างสมดุลระหว่างการนำเสนอความคุ้มค่า กับนวัตกรรมที่ตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพ ตลาดต่างประเทศก็ยังเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนผลประกอบการอยู่ ความสำเร็จในการดำเนินกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงทั้งสองด้านนี้ โดยเฉพาะการเปิดตัวแบรนด์โฉมใหม่ให้ติดตลาด และก็การลดต้นทุนให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ย จะเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะตัดสินว่า PepsiCo จะกลับไปสู่อัลกอริทึมการเติบโตที่แข็งแกร่งตามที่ตั้งเป้าไว้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้จริงหรือไม่
มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ จากคำพูดของ ซี อี โอ ที่ว่าไฟเบอร์อาจจะเป็นโปรตีนตัวต่อไป Fiber will be the next protein ซึ่งมันก็สอดคล้องกับกระแสเรื่องสุขภาพลำไส้ gut health สุขภาวะองค์รวมที่มาแรงมากๆทั่วโลกเลย คำถามคือ ถ้า PepsiCo ทุ่มเทกับไฟเบอร์อย่างจริงจังทั้งในขนม ทั้งในเครื่องดื่มเนี่ย เขาจะสามารถเปลี่ยนโฉมหน้า portfolio ของตัวเอง แล้วอาจจะถึงขั้นมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคในวงกว้างได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะในอนาคต
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย และเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ